นรกสวรรค์น่ะมีจริงไหมครับพระอาจารย์ครับ
นรกสวรรค์ นรก ถ้าไปพูดให้ฝรั่งฟังนรก what is นรก <laughs> ฝรั่งก็มึนตึ๊บเลยอะไรนรกนรกคืออะไรนรกคือน้ำพริกมั่ง เนี่ย น้ำพริกนรก <laughs> น้ำพริกสวรรค์ นรกเป็น <coughs> ความคิดปรุงแต่งที่พวกเราให้ค่ากับความรู้อย่างหนึ่ง ที่พวกเราจดจำกันมา และมันก็ก่อรูปก่อร่างสร้าง มโนภาพขึ้นมาในหัวใจ พวกเราสร้างมโนภาพว่านรกจะต้องมีรูปร่างอะไรบางอย่างขึ้นมาที่พวกเรานึกภาพกันนั่นแหละ เพราะพวกเราเคยได้ยินได้ฟังมา จากรุ่นสู่รุ่น แล้วพวกเราก็ให้ค่าต่อไปว่านรกก็คืออารมณ์ที่มันเป็นฝ่ายทุกข์ ทุกครั้งที่พวกเราเล่นอยู่กับอารมณ์ฝ่ายทุกข์ พวกเราให้ค่าว่านั่นคือนรก การปรุงแต่งแบบนี้แหละที่มันสร้างมิติ แห่ง ความคิดนึกอารมณ์ขึ้นมา ตรงข้ามกับนรกก็คือสวรรค์เป็นต้น สวรรค์ก็เป็นอารมณ์ฝ่ายสุข จะเรียกว่าสุคติก็ได้ นรกก็เรียกว่าทุกขติก็ได้นะ เราไหลไปกับอารมณ์ฝ่ายสุข แล้วพวกเราก็เรียกอารมณ์อย่างนี้ว่า มันเป็นอารมณ์สุข เป็นอารมณ์ของพวก กายทิพย์ที่เป็นเทวดา พวกเราก็มีภาพว่าสวรรค์จะต้องอยู่บนก้อนเมฆ จะต้องสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่บนก้อนเมฆ เป็นเมืองทิพย์เราก็จะมีรูปร่างเป็นกายทิพย์ล่องลอย อยู่บนนั้นแหละ เราก็จะอิ่มอยู่กับความสุขนั้นอยู่อย่างนั้น สิ่งที่พวกเราได้ยินได้ฟังมาพวกเราก็จะมีภาพตามนึกตามแล้วพวกเราก็เชื่อแล้วก็ยึดว่ามันเป็นอย่างที่คิดที่นึกจริงๆพอพวกเราคิดเรานึกว่ามันมีสวรรค์มีนรก มันก็มีตามที่เราคิด แม้แต่ตอนนี้ พวกเราก็คิดว่าเราเป็นมนุษย์ พระอาจารย์อยากจะถามพวกเราว่าพวกเราว่ามนุษย์มีอยู่จริงไหม พวกเราเข้าใจตรงนี้ได้ไหม พวกเราว่ามนุษย์มีอยู่จริงไหม โลกมนุษย์นี่มีอยู่จริงไหม พวกเราว่า เรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่าโลกมนุษย์มีอยู่จริงไหม ไม่ต้องไปพูดถึงโลกนรกโลกสวรรค์หรอก เอาเป็นโลกมนุษย์เลยดีกว่า ที่พวกเราเห็นกันโต้งๆโต้งๆอยู่ตอนนี้ พระอาจารย์ถามพวกเราว่าโลกมนุษย์มีอยู่จริงไหม อะไรเป็นตัวบอกว่ามันเป็นโลกมนุษย์ นี่คือคำถามง่ายๆ อะไรเป็นตัวบอกว่ามันเป็นโลกมนุษย์ ใช่เสียงที่กำลังพูดนี้ไหม ใช่อาการที่รับรู้อยู่ตอนนี้ไหม มันรับรู้ถึงภาพอะไรบางอย่างตอนนี้ ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ เสียงที่ได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัส สิ่งกระทบเหล่านี้มันเป็นเพียงรูป เป็นเพียงสิ่งถูกรู้ นี่คือภายนอก พวกเราลองนึกในใจ นึกภาพในใจ นึกภาพของเป็ดตัวหนึ่ง นึกภาพของส้มตำปูปลาร้าจานหนึ่ง มีขนมจีนวางอยู่ข้างๆ แซ่บๆเลย เผ็ดๆแซ่บๆเลยนะ ส้มตำปูปลาร้าแบบแซ่บๆเลยนะ เผ็ดๆเลย แล้วก็มีขนมจีนวางอยู่ข้างๆด้วย เอาอะไรอีกดี เอาเป็นคอหมูย่างด้วย วางอยู่ข้างๆข้าวเหนียวร้อนๆเลย เนี่ยวางอยู่ พวกเราเห็นภาพไหม นี่ก็เป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกัน นี่ก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง เห็นไหม จะลืมตามองทุกอย่างมันก็เป็นรูป หรือจะนึกภาพในใจมันก็เป็นรูป รูปเหล่านี้มันไม่มีภาษาบอกว่ามันเป็นอะไร เสียงในใจให้ค่าว่านี่คือโลกมนุษย์ เราเป็นมนุษย์ เสียงนี้บอกยืนยันว่านี่คือโลกมนุษย์ พวกเราเชื่อเสียงนี้ พวกเราอาศัยเสียงนี้ แล้วพวกเราก็เชื่อเสียงนี้ แล้วพวกเราก็อาศัยการรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วเราก็เชื่อสิ่งที่รู้นี้ ทั้งภาพทั้งเสียงมาเต็มเลย เราก็เลยเชื่อว่านี่คือโลกมนุษย์ แสดงว่าที่มันมีโลกมนุษย์ขึ้นมา เพราะเรากำลังคิดให้ค่าว่ามันมีโลกมนุษย์ถูกไหม ตรงนี้พวกเราเข้าใจไหม ฉันใดนรกสวรรค์ก็เหมือนกัน ทุกครั้งที่พวกเรานึกภาพนรกดูสิ เห็นภาพไหม <laughs> เห็นภาพไหม พวกเราเห็นได้จากการนึกถูกไหม แล้วพวกเราก็คิดในใจว่านั่นแหละคือโลกคือนรกจริงๆภาพที่เราเห็นน่ะนั่นคือนรกจริงๆพวกเราคิดให้ค่าว่าสิ่งนั้นคือนรกจริงๆสรุปแล้วนรกมันมีขึ้นมาเพราะอะไร เพราะเราคิดเรานึกใช่หรือไม่ โลกมนุษย์มันมีขึ้นมาก็เพราะเราคิดเรานึกถูกไหม เราอาศัยความคิดนึกอยู่ตลอดเรียกว่าจิตอาศัยจิตตสังขารอยู่ตลอด จิตดวงนี้จึงได้เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ วัฏฏะแห่งความคิดปรุงแต่ง ที่พวกเราคิดที่พวกเรานึกที่พวกเรากำลัง รับรู้อยู่นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่ารูปธาตุและนามธาตุนี้ มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงอ่ะพวกเราจะตอบว่าไง พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ย สิ่งที่เราเห็นอยู่บนโลกใบนี้ร่างกายนี้ด้วย มันไม่มีตัวตนอยู่จริงนะ เรามา พิสูจน์กันดีกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง ในขณะที่พวกเราว่าเราอยู่ในโลกมนุษย์จริงๆพวกเราว่าพวกเรากำลัง ปรุงแต่ง และคิดกันเอาเองหรือเราจะ เคารพในธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน หรือพวกเราจะบอกว่าพระพุทธเจ้าโกหกเราถูก <laughs> ฮะ ใครเข้าใจตรงนี้ไม่ได้บ้าง ง่ายๆแค่นี้ นี่คือคำตอบเลยง่ายๆเลยว่าสรุปแล้วนรกสวรรค์ มันมีอยู่จริงไหม พระอาจารย์ก็เลยถามพวกเราว่าสรุปแล้วเนี่ยโลกมนุษย์มีอยู่จริงไหม <laughs> ร่างกายเราเนี่ยมีอยู่จริงไหม นะพระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง อ้าวสรุปแล้วเนี่ยเราจะเชื่อตัวเราหรือเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าดี หรือเราจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าฮะ เข้าใจไหม อ่ะนี่คือหมายถึงโลกมนุษย์ในรูปธาตุเฉยๆนะนามธาตุบ้าง นามธาตุก็คือความคิดมโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ยนี่เป็นนามธาตุ พวกเราว่านามธาตุที่พวกเราคิดเรานึกเนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงไหม พวกเราลองนึกถึงสวรรค์ ขณะที่เรานึกภาพสวรรค์เนี่ยอันนี้คือการนึกใช่ไหมมันเป็นนามธาตุถูกไหมพวกเราว่านามธาตุที่พวกเรานึกอยู่ตอนเนี้ย แล้วคิดให้ค่าว่านั่นคือสวรรค์เนี่ยพวกเราว่านามธาตุเนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงไหม <laughs> มันมีขึ้นมาเพราะเราคิดเรานึกถูกไหม พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง สรุปแล้วเนี่ยเราจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าหรือเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าดี ท่านทั้งหลาย เรามาปฏิบัติเพื่อพิสูจน์สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเรา ทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่าทั้งรูปธาตุและนามธาตุไม่มีตัวตนอยู่จริง ทำไม เพราะพระองค์ได้รู้แจ้งต่อจิตแล้ว ว่าเราคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆรูปธาตุนามธาตุเป็นเพียงอาการปรุงแต่งของพวกเราเป็นอาการปรุงแต่งของจิตเรียกว่าจิตตะสังขาร เพราะความไม่รู้ จึงไปอาศัยนามธาตุปรุงแต่งให้ค่ารูปธาตุ ทั้งรูปธาตุและนามธาตุไม่มีตัวตนอยู่จริง นั่นหมายความว่า โลกมนุษย์ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง นรกสวรรค์จริงไม่ต้องพูดถึง มันไม่มีตัวตนอยู่จริง แม้แต่เราก็ไม่มีแม้แต่เสียงที่พูดอยู่นี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง หรือใครจะเถียงพระพุทธเจ้าบ้าง เก่งกว่าพระพุทธเจ้าไหม เรามาศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อมาพิสูจน์ว่าคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราว่าขันธ์ห้าหรือรูปธาตุนามธาตุเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริง เมื่อเห็นได้แบบนี้แจ้งได้แบบนี้ มันก็เบามันก็โล่งมันก็ไม่ทุกข์กับสิ่งใด มันก็ไม่ยึดสิ่งใดเพราะมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราสักอย่างก็มันไม่มีตัวตนอยู่จริง ความทุกข์ ซึ่งเรียกว่าทุกขติความสุขซึ่งเรียกว่าสุขติจะเรียกนรกสวรรค์ก็ได้ ถ้าพวกเรายังเห็นว่ามันมี มันก็มีตามที่เราคิดนั่นแหละ แต่ถ้าเราเห็นว่าที่คิดอยู่นี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริง ความคิดนี้ก็ไร้ค่า เมื่อไร้ค่าสรุปแล้วเราจะเรียกมันว่ามีหรือมันไม่มีดีไอ้นรกสวรรค์ที่ว่ามาเนี่ยฮะ <laughs> มันมีก็เพราะเราคิดปรุงแต่งกันขึ้นมานั่นแหละ ดูตอนนี้ดีกว่าความเป็นมนุษย์ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงเสียงที่พูดอยู่นี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนพวกเราว่า สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่พระตถาคตได้แสดงมาทั้งหมดนี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง จงอย่ายึดในสิ่งใด เมื่อจิตอันเป็นธาตุต้นกำเนิดไม่ยึดในการปรุงแต่งใดๆแล้ว จิตก็โพล่งขึ้นมา พุทธภาวะโพล่งขึ้นมาแจ้งต่อธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ พ้นจากวัฏฏะพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงไม่เกิดอีกต่อไป นี่คือคำตอบ